มาเตรียมพร้อมออกกำลังกายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยกันเถอะค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อคืออะไร การยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือ stretching เป็นการบริหารร่างกายในส่วนต่างๆ ทำให้เกิดการผ่อนคลาย ลดความตึงเครียดจากการทำงานหนักหรือการเล่นกีฬาค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย ทำให้เคลื่อนไหวในองศาได้มากขึ้นกว่าเดิมเวลาที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอจะมีข้อดีนะคะ คือลดอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะทำงานหนักๆค่ะ เวลาที่เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อ เราควรทำช้าๆ ไม่ต้องรีบเน้นท่าที่ถูกต้องนะคะ หากพร้อมแล้วเรามาเริ่มยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยกันเลยค่ะ กล้ามเนื้อส่วนแรกคือกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณคอและบ่าค่ะ ท่าแรกยืนตรงค่ะ มองตรงไปทางด้านหน้า ใช้มือขวาเอื้อมข้ามศีรษะจับหูด้านซ้าย กดศีรษะและเอียงคอไปฝั่งขวาช้าๆ จนรู้สึกตึงที่ลำคอฝั่งซ้ายมือค่ะ ค้างไว้ 8 วินาที ขณะที่ทำนะคะ มือออกแรงดึงอย่างช้าๆ ระมัดระวัง กดหัวไหล่ด้านซ้ายลงให้ห่างจากหูอีกค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ลดมือด้านขวาลง ใช้มือซ้ายเอื้อมข้ามศีรษะ จับหูด้านขวากดศีรษะลงไปอย่างช้าๆ จนรู้สึกตึงที่ลำคอด้านขวาและค้างไว้ 8 วินาที เช่นเดิมนะคะ ออกแรงที่มือนั้นดึงศีรษะออกไปทางด้านข้างให้ช้า ลดหัวไหล่ขวาลงให้ห่างจากหูค่ะ ในส่วนต่อไปคือต้นแขนค่ะ เริ่มจากการยืนตรง ยกแขนขวาขึ้นข้างศีรษะ ยืดลำตัวสูงๆ งอข้อศอกด้านขวาแตะมือไว้ทางด้านหลัง มือซ้ายจับข้อศอกขวาและออกแรงผลักและดึงไปทางด้านหลังจนรู้สึกตึงๆที่แขนค่ะ ค้างไว้ 8 วินาที ขณะที่ทำท่าดันข้อศอกไปทางด้านหลัง อย่าให้ข้อศอกกดศีรษะลงมาให้หนักนะคะ ยืดลำคอขึ้นยาวๆ เปลี่ยนข้างค่ะ ลด2แขนลงทำด้านซ้ายค่ะ ยกแขนซ้ายยืดลำตัวขึ้น งอข้อศอกซ้ายแตะมือไว้ทางด้านหลัง มือขวาจับข้อศอก ออกแรงผลักแขนไปทางด้านหลัง และดึงเข้ามาหาแกนกลางลำตัว จนรู้สึกว่าตึงที่ต้นแขนด้านซ้าย 8 วินาทีค่ะ เช่นเดิมค่ะ อย่าให้ข้อศอกกดศีรษะลงมาให้หนัก พยายามผลักศีรษะต้านแขนไปทางด้านหลัง ยืดลำคอด้วยนะคะ ส่วนต่อไปคือกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกค่ะ ให้ทุกคนนำ10 นิ้วมือไปประสานกันไว้ทางด้านหลังกำให้แน่น เหยียดแขนสองข้างให้ตรงและดึงหัวไหล่ลง ยืดหน้าอกไปทางด้านหน้า ค้างเอาไว้ 8 วินาทีค่ะสำหรับคนที่มีไหล่ติดไหล่ตึงนะคะ ไม่ต้องยกมือขึ้นเหนือสะโพกก็ได้ค่ะ ยืนแบบนี้แต่ make sure ว่าหัวไหล่ดึงลงผ่อนคลายให้ไกลจากหูค่ะ ส่วนคนที่มีความยืดหยุ่นที่หัวไหล่และหน้าอกได้ดีค่ะกำมือให้แน่นเช่นเดิมแขนตรงค่อยๆยกมือขึ้นเหนือสะโพกให้สูงที่สุดให้รู้สึกว่าหน้าอกยืดไปทางด้านหน้ารู้สึกตึงๆค้างไว้อีก8วินาทีค่ะ ขณะที่ทำท่านี้ไม่เอนลำตัวไปทางด้านหน้านะคะเก็บหลังตั้งตรงดึงหัวไหล่ลงผ่อนคลายค่ะ ส่วนต่อไปคือกล้ามเนื้อหลังส่วนบนค่ะทุกคนประสาน10นิ้วมือไว้ทางด้านหน้านะคะเหยียดแขนออกไปให้ตรงจนต้นแขนขนานพื้นโก่งหลังเล็กน้อยค่ะให้รู้สึกตึงๆที่ด้านหลังค้างไว้8วินาที ขณะทำท่าแขม่วท้องสักนิดนึงนะคะและอีกหนึ่งอย่างคือหัวไหล่ไม่ใกล้หูค่ะผ่อนคลายหัวไหล่ลงให้ยืดที่ลำตัวด้านหลังอย่างเต็มที่ ในส่วนต่อไปคือลำตัวด้านข้างค่ะเริ่มจากการยืนแยกขาออกให้กว้างทำให้รู้สึกว่ามั่นคงมือกำข้อศอกด้านตรงข้ามและยกแขนยกศอกขึ้นเหนือศีรษะสามารถผลักข้อศอกไปทางด้านหลังได้นะคะถ้ารู้สึกว่าไหล่ยืดผ่อนคลายหลังจากนั้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเอนลำตัวไปทางด้านข้างอย่างเช่นเอนลำตัวไปทางด้านขวาให้สะโพกอยู่กับที่จนรู้สึกว่าตึงที่ลำตัวด้านซ้ายค้างไว้8วินาทีค่ะ ขณะที่ทำท่าเกร็งหน้าท้องเกร็งต้นขามองตรงด้านหน้าคอไม่หดแบบนี้นะคะยืดลำคอให้ยาวจะได้หายใจได้สบายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาตรงกลางหนึ่งลมหายใจเข้าก่อนค่ะ หายใจออกเอนลำตัวโค้งไปทางด้านซ้ายมือสะโพกอยู่กับที่เช่นเดิมจนรู้สึกว่าตึงที่ลำตัวด้านขวาค้างไว้8วินาทีค่ะ มือออกแรงดึงข้อศอกขวาได้อีกนะคะจะรู้สึกตึงตั้งแต่ข้อศอกลงไปจนถึงข้อเท้าเลยค่ะ ต่อไปคือกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหน้าค่ะเอนลำตัวไปฝั่งซ้ายเล็กน้อยนะคะเกร็งขาซ้ายยกขาขวาเอามือจับเท้าค่ะบีบต้นขาให้ชิดติดกันออกแรงที่มือดึงเข่าไปทางด้านหลังจนรู้สึกตึงที่ต้นขาด้านหน้าค้างไว้8วินาทีค่ะขณะที่ทำท่าไม่โน้มลำตัวไปทางด้านหน้าค่ะตั้งลำตัวให้ตรงเกร็งต้นขาซ้ายและเกร็งหน้าท้อง เปลี่ยนข้างนะคะเอนลำตัวไปฝั่งขวาเพื่อถ่ายน้ำหนักไปยืนด้วยขาขวาอย่างมั่นคงงอเข่าซ้ายเอามือซ้ายจับเท้าออกแรงดึงเข่าไปทางด้านหลังจนต้นขาซ้ายด้านหน้านั้นรู้สึกตึงค้างไว้อีก8วินาที เช่นเดิมนะคะเกร็งขาขวาที่ยืนและมีสมาธิเกร็งกระชับหน้าท้องทรงตัวค่ะ สำหรับผู้ที่ยัง balance ไม่ค่อยดีนะคะสามารถวางมืออีกหนึ่งมือไว้ที่โต๊ะหรือเก้าอี้ได้เลย อย่าลืมนะคะหลังการออกกำลังกายควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อสัก5นาทีเพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นผ่อนคลายและลดอาการบาดเจ็บได้ค่ะเพียงเท่านี้สุขภาพที่ดีก็จะเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ